ค่ะ
มองไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ต้องถามว่ากระท้อนหรือจะท้อล่ะ
ค่ะคุณผู้ชมช่วยกันติดตามแล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของเราอาจารย์จันทราสุขสัจธรรมค่ะ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้ามาดูนะครับคนที่อยู่ในแวดวงตลาดหุ้นบอกโอ้โหหุ้นเนี่ยตกเหลือเกินแต่ไม่ต้องห่วงพี่น้องที่เขาซื้อของในตลาดเขาก็บอกไม่ต้องกลัวนะทั้งไก่ทั้งไข่ทั้งผักมันก็ขึ้นราคาเหลือเกินมันสวนทางกันไปเลยฮะจะเป็นยังไงกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรัฐบาลช่วงหน้าจะกลับมาครับ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยผนึกกำลังเครือข่ายมูลนิธิชีววิถีและสภาลมหายใจเชียงใหม่จัดงานเสวนาเพื่อสร้างความตระหนักและหาทางแก้วิกฤตควันพิษจากข้าวโพดอาหารสัตว์ร่วมกันเนื่องในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลก
เกี่ยวกับควัน PM 2.5 นะคะทุกคนเราก็รู้ถึงปัญหาของ PM 2.5 แล้ว
ไม่ใช่ปัญหาที่คนใดคนหนึ่งนะครับเราในฐานะผู้บริโภคนะครับจะทำได้เนี่ยก็คือว่าเราเองเนี่ยจะต้องติดตามเรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้